รายการประเภทนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย บริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัด บริษัทปตทจำกัดมหาชน กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ กรมส่งเสริมวัฒนธรรม กระทรวงวัฒนธรรม บริษัทอัมพลฟู้ดโปรเซสซิ่งจำกัด
สังเกตดู คุณแม่คุณพี่คุณน้าทำงานเนี่ยจะมีเด็กๆตัวเล็กๆมาวิ่งเล่นในที่ทำงานด้วยครับเหมือนกับนำลูกๆมาที่ทำงานได้ด้วยครับ ดูตัวเล็กคล่องเลยครับ
การทำธุรกิจเนี่ยผมไม่ได้ ยึด กำไรที่เป็นตัวเงินนะครับผมยึด กำไรคือความสุขเพราะฉะนั้นถ้าเราเอาความสุขเป็นตัวตั้งเนี่ย มันจะหลากหลายที่จะทำให้เรามีกิจกรรมเข้า มาสอดแทรกในการทำธุรกิจของเราเราจะไม่เครียดเราไม่จะต้องว่าต้องมีเงินเยอะๆเราจึงจะทำสิ่งโน้นสิ่งนี้ไม่ใช่เพราะฉะนั้นผมจึง มีเป้าหมายที่ชัดเจนคือผมไม่ได้เอาเงินเป็นตัวตั้งผมเอาความสุข
อาจารย์ครับตกลงนี่มันโรงงานแล้วมันเป็นบ้านของพนักงานครับเนี่ยมีเล่นกีฬาเปตอง
คือช่วงนี้เป็นช่วงเบรกของเขาครับบ่าย 3 โมงเรามีเบรก ครับ
อ๋อแล้วมีน้องๆนักเรียนในบางทีเลิกเรียนมาแล้วมารอคุณพ่อกับคุณแม่
ครับได้เหมือนกันครับ
ก็มาเล่นอยู่ที่นี่เลย
อยู่ที่นี่จนจะถึงเวลาเลิกของพนักงาน
สวัสดีครับพบกับรายการแทนคุณแผ่นดินรายการที่จะพาคุณผู้ชมไปสัมผัสถึงพลังแห่งการคิดดีทำดีอาจจะเป็นการสร้างแรงบันดาลใจในการถ่ายทอดเพาะพันธุ์การทำความดีเพื่อตอบแทนคุณแผ่นดิน วันนี้เรายังอยู่กันที่จังหวัดมหาสารคามกับอุดมคติของชายผู้หนึ่งผู้ที่สร้างโรงงานให้เปรียบเสมือนบ้านมอบความอบอุ่นให้กับพนักงานทุกคน ตอนนี้เป็นเวลา 6 โมงเช้ากว่าๆครับเรามีนัดกับอาจารย์กับคุณยายสิงห์จะไปทำบุญกันที่วัดป่าที่อาจารย์สร้างครับมีฝนตกปล่อยๆครับไปทำบุญกัน อาจารย์คุณยายสิงห์อรุณสวัสดิ์ครับ เดี๋ยวผมติดรถไปทำบุญที่วัดด้วยเลยครับ ครับ อาจารย์ครับคุณยายครับปกตินี้ไปทำบุญกันที่วัดบ่อยไหมครับเนี่ย
ไปทุกเช้าครับทุกเช้า
โอ้ไปทุกเช้าเลยเหรอครับ
ครับ
ไปด้วยกันสองคนคุณแม่กับคุณลูกเนี่ยนะครับ
ก็มีน้องสาวแล้วก็มีญาติธรรมแถวแถวเส้นทางผ่านนี้ก็ไปแต่ว่าจากโรงงานก็ประมาณ 2-3 คนครับต่อวันครับ
อ๋อก็มีพนักงานจากโรงงานไปทำด้วย
ครับไปด้วย นี่เป็นเขตวัดนะครับจากนี้มา นี่เป็นป่าทั้งหมดนะครับเป็นเขตวัด
อ๋อถึงแล้วครับ นั่นเขาเรียกว่าโบสถ์หรืออะไรครับอาจารย์ครับ
ศาลาครับ
ศาลา
ครับ คือหน้าที่ของเราตอนเช้าก็คือมาถวายอาหารบิณฑบาตนะครับแก่พระ สงฆ์ที่ท่านจำพรรษาจำวัดอยู่ที่นี่
นอกจากการมาทำบุญไหว้พระตักบาตร ประกอบศาสนกิจแล้ว อาจารย์ยัง สร้างวัดด้วย
ใช่
อยากให้อาจารย์เล่าให้ฟังครับ
คือพื้นดินแปลงนี้ครับทั้ง เดิมทีเดียวเป็นของผมเองผมซื้อจากชาวบ้านไว้ ซึ่งชาวบ้านเนี่ยเขาตัดต้นไม้ไปแล้ว แต่พอผมซื้อผมก็เก็บไว้ไม่รู้ว่าจะทำอะไรแต่ว่าอย่างน้อยผมว่าให้ต้นไม้เขาคืนสภาพ นะครับอย่างที่ท่านเห็นท่านจะเห็นว่าต้นไม้กำลังเป็นหนุ่มเป็นสาวกำลังสวยงาม อยู่มาก็หลวงปู่ท่านธุดงค์ ท่านก็ถามว่ามีป่าช้าที่ไหนไหมมี ป่าที่ไหนผมบอกหลวงปู่มีป่า ของผมติดกับป่าช้าบ้านหัวหนองเนี่ยถ้าปู่เมตตามาดู ซึ่งผมเจตนาผมในใจเนี่ยผมอยากสร้างวัดอยู่แล้ว ท่านเมตตามารับผมก็ถวาย ที่แปลงนี้19 ไร่ ที่ถวายสร้างวัดซึ่งปีนั้นเป็นปีที่คุณแม่ผมมีอายุครบ85 ปีพอดีก็ได้ถวายที่แปลงนี้เป็น วัด ป่าครับ
ได้มีโอกาสไปทำบุญถวายภัตตาหารพระป่าครับพระป่าฉันทีเดียวไปวัดที่อาจารย์สร้างนั่นแหละครับเป็น วัดป่าสายปฏิบัติธรรม รู้สึกประทับใจในวิถีชีวิตของความเป็นชนบทของท้องถิ่นอีสานหรือว่าในแต่ละท้องที่แหละครับหลังจากที่ชาวบ้านเนี่ยไปถวายภัตตาหารแด่พระภิกษุสงฆ์แล้วเขาก็จะ ร่วมรับประทานอาหารกันถือเป็นกิจกรรมเป็นสิ่งที่ดีนะครับนะคือเป็นการนำอาหารไปถวายพระเมื่อพระท่านฉันเสร็จเรียบร้อยแล้วชาวบ้านก็จะทานข้าวกันต่อในระหว่างที่ทานอาหารกันนั้นก็จะพูดคุยกันถามไถ่สารทุกข์สุขดิบแลกเปลี่ยนความคิดความเห็นกัน เรียกว่าเป็นสิ่งที่ดีๆในวัฒนธรรมของชุมชนพื้นบ้านในสังคมชนบทของไทยเราครับ
ครับก็เป็นวิถีของวัดสายป่า ครับเพราะว่าพระท่านฉันมื้อเดียวท่านก็จะตัก อาหารที่เราถวายนี้ใส่บาตรไป ส่วนอาหารที่เหลือก็ถือว่า ให้แจกจ่ายกัน ทานนะครับถ้าทาน ไม่หมดก็เอากลับไปบ้านกัน แต่กันก็เป็นวิถีของวัดป่าจะทำปฏิบัติอย่างนี้ทุกเช้าครับทุกเช้า โสทิเมโหตุสัพพทา ขอความสุขความเจริญจงมีแก่ข้าพเจ้าในการทุกเมื่อเถิด เราให้ไม่ให้พนักงานนี้ห่างไกลวัดวันสำคัญเราให้พนักงานต้องไปวัด นี่คือสิ่งที่ ผมคิดว่ากิจกรรมนั้นจะเป็นตัว นำความสัมพันธ์ทั้งใน กลุ่มพนักงานเองใน ระหว่างผู้บริหารกับพนักงานถ้าเรามีความสัมพันธ์มีความเชื่อมโยงมีความรักสมัครสมานการให้ความร่วมมือการทำกิจกรรม ต่างๆไม่ใช่เป็นเรื่องยากเลยครับ
อาจารย์ครับชีวิตกับกิจกรรมกับหน้าที่การงานในหลายๆอย่างที่ผ่านมามีหลายบทบาทหลายหน้าที่ที่แตกต่างกันไป
ครับ
อาจารย์มีปัญหามีอุปสรรคอะไรในชีวิตบ้างไหมครับ
ผมเป็นคนที่มองปัญหา เป็นอาภรณ์ของการทำงานผมไม่เคยคิดว่าปัญหาคือสิ่งเลวร้ายที่จะทำให้เราท้อ ผมกลับมองว่าคนที่ไม่ทำงานคือคนที่ไม่เคยรู้ปัญหาเลยเพราะฉะนั้นถามว่ามีปัญหาไม่มี แต่ผมกลับมองว่าถ้าเราผ่านปัญหานั้นได้มันคืออาภรณ์สำหรับประดับ ประสบการณ์ของเราในแต่ละเรื่อง
โอ้อาจารย์ครับ พื้นที่บริเวณโดยรอบโรงงานของอาจารย์เนี่ยมันเป็นป่าหรือมันเป็นสวนหรือเป็นไร่ครับเนี่ยมันดูโอ้เขียวขจีไปหมดเลย
คือจริงๆพื้นดินแปลงนี้ทั้งหมดมัน50 กว่าไร่
ครับ
เพราะฉะนั้นไอ้พื้นที่สำหรับที่ทำโรงงานจริงๆตัวอาคารโรงงานเพียง1 ไร่ ผมก็เลย มาจัดโซนต่างๆว่าโซนไหนควรจะเป็น ไม้ผล เป็นแปลงนาเป็นแปลงหญ้า ก็เลยกลายเป็น แปลงสาธิตไปในตัว
ที่นี่ปลูกอะไรบ้างครับเนี่ย
ที่นี่มีทั้งไม้ยืนต้นแต่ว่าตัวที่เป็นหลักเลยเมื่อก่อนนี้ผมปลูกไผ่นี้ประมาณ11 ไร่ เพราะว่าส่วนหนึ่งของไม้ไผ่ผมเอาไปใช้ทำเข็ม ที่ดึงงานคุณกัปตันคงเห็นนะ
อ๋อคือใช้ประโยชน์ด้วย
นั่นแหละครับคือตรงนั้นที่จากบริโภคเหลือจากบริโภคเราก็เอาปลายเขาปลายไม้ไผ่ไปทำเข็ม แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็ด้านนี้อย่างผมปลูกนี่คือแปลงมะนาว เราปลูกต้นมะนาว ไว้สำหรับบริโภคภายในของพวกเราเอง
ก็ที่เห็นนี่บางทีผมเห็นนี่เป็นแปลงนอกจากจะเป็นไม้ยืนต้นแล้วเนี่ยยังมี เป็นแปลงพืชผักสวนครัวด้วยครับเนี่ย
ครับเพราะว่า มื้อกลางวันเนี่ยส่วนมาก พนักงานและพวกเราเองก็จะอาศัยผัก หรือมะละกอหรือมะนาวพริกอะไรที่เราปลูกนี้เนี่ยเอาไปประกอบอาหารทานกันกลางวัน
โอ้นี่เหมือนโครงการอาหารกลางวันเด็กนักเรียนเลยหรือเปล่าครับคล้ายๆกันไหมแนวคิดเดียวกัน
คล้ายๆกันเพียงแต่ว่าเราเป็นลักษณะโรงงาน คือผมมองในจุดหนึ่งว่า ถ้าพนักงานได้ทานได้ซึมซับได้เรียนรู้ จากการที่ปลูกอยู่ปลูกกินเนี่ย มันก็ทำให้เขา ไม่ต้องซื้อ เพราะฉะนั้นเขาก็เอาต้นแบบอย่างเงี้ยไปปลูกที่บ้านเขา ก็ทำให้เขาไม่ต้องจ่ายเงินซื้อพริกซื้อมะนาวซื้ออาหารบางอย่างที่ต้องทานอยู่
ก็คือมาทำงานที่โรงงานแล้วเนี่ยสอนตัวอย่างการใช้ชีวิตไปจนถึงที่บ้านด้วย
ใช่อย่างเมื่อเช้าคุณกัปตันคงเห็นว่าผมพาพนักงาน ไหว้พระรับศีล การสร้างครอบครัวที่อบอุ่นเริ่มต้นจากการที่ครอบครัวต้องมีศีลห้านะครับเมื่อครอบครัวมีศีลห้า พ่อแม่มีศีลธรรม ย่อมสามารถที่จะสอนลูกให้เขาไปในทิศทางที่ดีได้เมื่อมีศีลธรรมแล้วสิ่งที่ตามมาคือการรู้จักประยุกต์ใช้ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการดำเนินชีวิต
อาจารย์ครับที่นี่มีกิจกรรมหลายๆกิจกรรมมีกิจกรรมอะไรอีกบ้างครับเพื่อพนักงาน
มีโครงการปลูกป่า
โครงการปลูกป่าปลูกป่าอะไรปลูกยังไงครับ
ผมคิดว่าผม อยู่ในพื้นดินของอีสานที่มีความแห้งแล้งที่เรามองดูว่าป่าไม้มันลดน้อยลงถ้าเรามีโอกาสที่จะ ปลูกป่าเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่ องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเนี่ย เราก็ น่าจะทำก็เป็นแรงบันดาลใจที่ให้ได้ ทำเรื่องการปลูกป่าทำกิจกรรมตรงนี้เข้ามาครับ
ที่นี่มีกิจกรรมหลายกิจกรรมครับและนี่ก็เป็นอีกกิจกรรมหนึ่งที่ทำเพื่อสังคมและสิ่งแวดล้อมครับนั่นก็คือการปลูกป่าครับวันนี้อาจารย์สมพงษ์จะพาน้องๆที่เป็นลูกหลานของพนักงานไปปลูกป่าวันนี้จะไปปลูกที่ไหนกันครับอาจารย์ครับ
ครับมีสวนป่าเฉลิมพระเกียรติอยู่ในนี้อยู่แล้วครับเป็นพื้นที่ครับเราเตรียมพื้นที่ไว้แล้วครับเชิญครับ
อ๋อโอเค แล้วครับไป โอเคไปกันเลย ไม้ที่มาปลูกเนี่ยมีไม้อะไรบ้างครับอาจารย์ครับ
วันนี้เราปลูกมี ยางนา แล้วก็สมอไทย
และที่ผมถืออยู่ในมือนี่แหละครับ
ผักเม็ก
อ๋อแล้ว
เป็นผักของภาคอีสานที่ใช้ทานกับลาบได้
อ๋อปลูกพื้นที่ที่จะปลูกก็คืออยู่ในโรงงานของเรานี่แหละ
อยู่ในโรงงานครับเป็นพื้นที่สวนป่าเฉลิมพระเกียรติเมื่อก่อนผมทำเป็นสวนไผ่เฉลิมพระเกียรติไว้ทีนี้ปี2 ปีที่ผ่านมานี่ไผ่มันเป็นดอกแล้วมันตายก็เลยต้องปรับมาเป็นไม้สัก ปี56เราปลูกโครงการปลูกป่ามเหสักศักดิ์สยามิน
โอ้นี่ปลูกมา 2-3 ปีแล้ว
3 ปีแล้วที่เราเริ่มส่งเสริมแล้วก็พาลูกๆที่ได้รับทุนนี้ก็มาปลูกป่าปีนี้เป็นปีที่ 3ครับ 3 ปีติดต่อกันครับ
โอ้นอกจากว่า จะส่งเสริมเพาะพันธุ์ปลูกปัญญาให้ทุนการศึกษาเขาแล้วเนี่ย
ครับ
ยังส่งเสริมให้พวกเขาได้ปลูกจิตสำนึกในการรักสิ่งแวดล้อมด้วย
รักสิ่งแวดล้อมความเปลี่ยนแปลง ในด้านโครงสร้างของโลกมันร้อนนะครับก็ทำให้ เรามา มองเห็นว่าสิ่งหนึ่งที่หายไปก็คือป่าไม้
อ๋อครับ
เพราะฉะนั้นในโรงงานเรามีพื้นที่เราก็พยายามส่งเสริมให้ลูกหลานได้ปลูกป่าในโรงงานก่อนแล้วก็ ให้เขาปลูกป่าตามหัวไร่ปลายนาเขาด้วย
อ๋อ เป็นกิจกรรมที่ดีมากๆเลยครับแล้วน้องๆเคยมาปลูกไหมครับเนี่ยมีใครเคยมาปลูกบ้างยกมือให้ดูหน่อยครับ โอ้โห นี่เคยมาปลูกกันแล้วเหรอครับเนี่ยโอ้นี่คุณพ่อด้วย <laughs> คุณพ่อพาคุณลูกมาปลูกโอ้น่ารักจริงๆเลยเป็นโรงงานที่อบอุ่นจริงๆครับไปเราไปปลูกป่ากันครับ
ครับเชิญครับ นี่มาจับซอยไอ้น้ำเหนือใหญ่หามย่างมือเป่าเด้อผู้ใหญ่
ลูกๆของพนักงานก็จะไปร่วมกับอาจารย์สมพงษ์ไปปลูกป่าครับปลูกมาได้ 2-3 ปีแล้วเด็กๆแทบทุกคนครับบอกว่าเคยมาปลูกกับอาจารย์แล้วมารับทุนการศึกษาอาจารย์ก็พาไปปลูกต้นไม้เขาจะไปดูต้นไม้ที่เขาปลูกเขารู้สึกภาคภูมิใจเขามีความผูกพันทุกๆคนก็จะถือต้นไม้ไปคนละต้น2ต้นไปช่วยกันปลูกอาจารย์สมพงษ์ในระหว่างที่เด็กๆปลูกต้นไม้ไปนั้นหรือพนักงานปลูกต้นไม้ไปนั้นอาจารย์สมพงษ์ก็จะให้ความรู้เกี่ยวกับต้นไม้ให้กับเด็กๆด้วยครับต้นนี้ชื่อต้นอะไรต้นนี้ชื่อต้นอะไรเป็นไม้ยืนต้นเป็นไม้ผลไม้เศรษฐกิจต้นนี้กินได้ไหมต้นนี้ทำอะไรได้บ้างถือว่าเป็นกุศโลบายที่ดี การปลูกป่าในใจคนและคนก็จะทำทุกวิถีทางเพื่อให้ป่านั้นเกิดขึ้นมาได้เองครับ
อ้าวเรียงเป็นที่เป็นต้นต้นไปเลย อันนี้ต้นหมักสมอตัวนี้เอาต้นไทรนาครับเอาต้นไทรนา
ในการพาพนักงานพาลูกๆของพนักงาน
ครับ
เนื่องในโอกาสได้รับทุนการศึกษาก็มาทำกิจกรรมมาปลูกป่ากัน
ครับ
อาจารย์คิดว่า พนักงานลูกๆของพนักงานได้อะไรจากกิจกรรมนี้ได้อะไรจากโครงการปลูกป่านี้ครับ
คือส่วนใหญ่เลยเนี่ย เราจะยังไม่เห็นการส่งเสริมหรือการพาปลูกป่าอย่างเป็นล่ำเป็นสัน เด็กที่อยู่ในชนบทก็จะเห็นป่าที่มันเกิดตามธรรมชาติและถูกการตัดไปแต่คนที่จะมาทำให้เป็นตัวอย่างให้เป็นต้นแบบที่เขาสามารถที่จะบอกว่านี่คือต้นสักนะนี่คือต้นยางนานะนี่คือต้นประดู่ต้นอะไรเนี่ยซึ่ง น้อยนักที่เขาจะมีโอกาส เพราะฉะนั้นผมเลยเอาโครงการตรงนี้เข้ามาเช่นอย่างในโรงงานเราก็จะปลูก ต้นสัก ต้นตะเคียน ไม้พยุง แล้วก็เป็นไม้ที่เราทานได้เช่น ผักเม็ก ผักกระเดา ผักกระโดนนะครับ ต้นยอดมะกอกมะกรูดมะนาวอันนี้เราก็พยายาม ปลูกพืชที่สามารถ กินได้และเป็นพืชที่ยืนต้นที่สามารถให้ทั้งความ ร่มรื่น ปีแรกที่เราทำเป็นโครงการยังปลูกต้นสักท่านจะมองเห็นเลยว่าต้นสัก3 ปีโตขนาดนี้และยังมีต้นพยุงเด็กมาปีที่2เขาเห็นต้นสักที่เขาปลูกไว้เนี่ยมันยังอยู่ใช่ไหมครับเด็กก็จะมีความรู้สึกว่าโอ้นี่คือต้นไม้ที่ ฉันปลูกไว้ปีที่ถัดมาเราปลูกต้นตะเคียน ปีนี้เราปลูกยางนาปลูก ต้นอีกเยอะแยะเลยนะครับที่เราปลูกกันเมื่อเช้าในกิจกรรมที่พาปลูกนั่นนะคือเมื่อหลังจากการปลูกปั๊บเนี่ยผมกับมีเด็กอีกกลุ่มหนึ่งที่เป็นลูกพนักงานที่เขาอาสาเข้ามาดูแลรักษาป่าช่วยกันเนี่ยเขาจะเข้ามาทุกวันเสาร์
มารดน้ำมาดูแลเขา
ใช่ มารดน้ำมาดูแลต้นไม้ที่เขาปลูกเอาไว้มันก็เป็นการ เหมือนที่ท่านบอกปลูกป่าในใจคนน่ะคือทำอย่างไรที่จะให้เขา รักต้นไม้ ให้เขารักต้นไม้ที่เขาปลูก แล้วเขา มีความสุขที่เห็นต้นไม้เขาเติบโตได้
เรียกได้ว่าเป็นการปลูกความรักปลูกความผูกพัน ปลูกป่าในใจคนใจคนมีป่าแล้วแล้วคนจะไปทำให้ป่าเขาเพิ่มขึ้นเองหรือคงอยู่ของเขาอย่างนั้น
ใช่ครับ ผมว่าสามารถที่จะ ให้เพิ่มขึ้นได้นะครับถ้าเราสร้างกิจกรรมอย่างนี้อย่าง ยั่งยืนและต่อเนื่องและหลากหลายพื้นที่ที่ต้องทำในเรื่องกิจกรรมการปลูกป่า อย่างน้อยเราได้ทดแทนบุญคุณของแผ่นดิน อย่างน้อยเราได้สนองพระสวนีของ องค์สมเด็จพระราชินีที่พระองค์ท่าน ตรัสว่า ในหลวงเป็นน้ำพระองค์ท่านจะเป็นป่า เราในฐานะที่เป็นประสงค์นิกร เราก็พยายามที่จะตอบแทนบุญคุณท่านแม้จะอยู่ห่างไกล เล็กๆน้อยๆแต่เราไม่ละทิ้งครับเท่านี้เราก็มีความสุข นี่คือส่วนหนึ่งที่ผมมองว่า บางครั้งพื้นที่สำหรับการปลูกไม้ใหญ่จริงๆเนี่ยคุณเลือกเฉพาะตามริมรั้วก็พอ ไม่
ทำไมครับ
เพราะว่าหนึ่งพื้นที่ริมรั้วเนี่ยไม่ได้ใช้ประโยชน์อะไรมากเป็นรั้วแต่มันก็จะเป็นแนวกันลมไปด้วย สองไม้จะโตมากกว่าการที่เรามาปลูกให้มันเป็นแปลงใหญ่ๆที่มีต้นสักเต็มไปหมดเลยเงี้ยนะครับเนี่ยผมปลูกให้ท่านดูอย่างเงี้ยแล้วท่านไปดูตรงบ้านผมเหมือนกัน ตอนนี้ ต้น เส้นผ่าศูนย์กลางเนี่ยน่าจะประมาณ เกือบ30 เซนส่วนฝั่งนี้นี่ยังเป็นแปลงมะนาว
คือผักสวนครัวเลย
ครับพืชผักสวนครัวด้านนี้เป็น เกษตรอินทรีย์เหมือนกันทางด้านนี้ครับพริก โหระพามะนาว ครับสามารถที่จะ ปลูกได้ในพื้นที่ตรงนี้ครับ
อีกหนึ่งเรื่องที่น่าประทับใจของโรงงานนี้ก็คือเรื่องของการมอบโบนัสครับ ที่โรงงานของอาจารย์สมพงษ์ ที่อื่นเขามอบโบนัสกันเป็นเงินครับแต่ที่นี่ไม่ใช่เงินแล้วจะให้อะไรล่ะครับ ด้วยเหตุผลอาจารย์สมพงษ์บอกว่าการให้เงินเนี่ย โบนัสอ่ะเขาไปใช้แป๊บเดียวก็หมดมันไม่ยั่งยืนมันไม่ก่อให้เกิดผลประโยชน์ที่จะพัฒนาต่อไปได้โบนัสของอาจารย์ ให้เป็นวัวครับวัวเป็นตัวตัวนี่แหละครับอาจารย์บอกว่า ให้พนักงานเขาไปเป็นโบนัสประจำปีของเขาเมื่อวัวเขาออกลูกมา ตัวแรกก็ให้พนักงานเก็บเอาไว้ถ้าวัวออกลูกตัวที่สองก็ให้เอากลับมา คืนให้กับโรงงานเพื่อที่จะให้เป็นโบนัสกับเพื่อนพนักงานคนต่อไปครับเรียกได้ว่าการให้โบนัสเป็นวัวนั้นมันก่อให้เกิดความยั่งยืนที่เกื้อหนุนกันเกิดการแบ่งปันกันในโอกาสต่อๆไปด้วยครับ
จากนั้นก็เป็นเรื่องของโบนัส การให้โบนัสเป็นวัวนะครับผมไม่ได้ให้
อะไรนะครับอาจารย์ครับ
ผมให้
ให้เป็นอะไรนะ
เป็นวัวครับ
ให้โบนัสพนักงานเนี่ยเป็นวัว
แต่เป็นตัวไม่ได้เป็นกิโลไม่ใช่เนื้อวัวครับ
ไม่ใช่เนื้อวัวนะ ให้วัวตัวเป็นๆนี่เหรอครับ
ใช่ครับ
อาจารย์มีเหตุผลอะไรถึงให้โบนัสพนักงานเป็นวัว
คือผมเคยให้โบนัสเป็นเงินเหมือนกับโรงงานในกรุงเทพเงินนั้นใช้ในวันเดียวหมด ใช่ไม่ใช่ นะครับส่วนมากจะไม่ข้ามคืนโบนัสหมดแล้ว แต่พอผม
ไปฉลองกันได้โบนัสแล้วก็ฉลองเลยหมดเลย
ใช่ ฉลองกัน ผมก็มาว่าวิถีของคนอีสานจริงๆแล้วถ้าได้วัวเนี่ยพ่อแม่ก็เหมือนกับว่า แบ่งมูลให้ลูก เพราะผมเป็นเหมือนพ่อเขาผมก็จะแบ่งมูลให้กับลูกของผมคือพนักงาน
คุณผู้ชมครับมูลในภาษาของภาคอีสานในที่นี้ก็คือทรัพย์สินหรือมรดก
มรดก
ที่จะให้กับลูกหลานต่อไปนะครับมูลไม่ใช่มูลหรือสิ่งปฏิกูลที่เป็นอุจจาระจากสัตว์นะครับ
ใช่ ครับ
ทำความเข้าใจกันตามนี้ก่อนนะครับ
ครับ
มูลต่อ
คือเราก็จะมอบวัวเป็นตัวให้ไปเลี้ยงแล้วลูกตกมาก็เป็นของเขาตัวที่หนึ่งตัวที่สองก็จะต้องเอากลับมาที่โรงงานเพื่อแบ่งให้คนอื่น แต่ต้องเรียนว่าไม่ได้ให้ทุกคนนะเพราะบางคนอาจจะไม่มีความพร้อมในการที่จะเลี้ยงดูไม่มีคนเลี้ยงไม่มีพื้นที่เพราะฉะนั้นคนที่มีศักยภาพและมีความพร้อมที่จะได้รับโบนัสเรายินดีให้ทุกคน
สิ่งทุกอย่างอาจจะพูดไปไม่หมดนะครับเกี่ยวกับพ่อใหญ่ ท่านเป็นคนที่มี พระคุณมากเลยครับมีอะไรก็ช่วยเหลือผมโดยตลอดครับ อยากจะช่วย พ่อใหญ่บ้างนะครับแบ่งเบาภาระท่าน ที่โรงงานบ้าง กับป่าไผ่กับ ครอบครัวนั่นนะครับ
ให้ว่าได้เฮ็ดแต่นี่ดีที่สุดเลยเถาะหนูไปใส่ใจแต่ละเดือนกับลูกก็เรียนหนังสือละจ้ะก็เฮ็ดงานนี่ล่ะ สิเฮาบ่ได้คือต่ออย่างอื่นเลยจ้ะคันเฮ็ดงานอันนี้ เป็นมีงัวมีหยังก็สิเลี้ยงไปธรรมดามีหยังก็ งัวก็สิได้ขายแน่ลูกเรียนหนังสือเดี๋ยวนี้มันหนักอยู่จ้ะลูกเรียนสูง แต่ว่าพวกหนูเฮ็ดงานนี่ก็ได้ใช้แจกจ่ายครอบครัว จ้ะ
ถ้าพนักงานเป็นคนดีท่านเชื่อไหมว่า โรงงานหรือผลผลิตเนี่ย ต้องดีตาม ยกตัวอย่างเช่น material ของเราเป็น material ที่สามารถเอาไปขายได้เลย ถ้าพนักงานไม่มีความซื่อสัตย์ ลักขโมย ของที่เอาไปทำการบ้านเนี่ย มันไม่กลับมาเท่ากับจำนวนที่เอาไปแน่นอน เพราะฉะนั้น ผมมองดูว่า จุดเด่นของโรงงานเรา คือการ ทำให้คนมีศีลธรรมให้ได้ เมื่อมีศีลธรรมแล้วงานที่เอาออกไปทำหรือทำอยู่ จะกลับมาอย่างครบถ้วนลูกค้าที่ให้งานก็เกิดความเชื่อถือ ขออย่างเดียวให้คนมีศีลมีธรรม
ทุกคนสามารถสร้างจุดเริ่มต้นของความสุขได้ แต่จะมีความสุขมากหรือน้อยเพียงใดนั้น ย่อมขึ้นอยู่กับความพอใจและความพอเพียงของแต่ละบุคคล เพราะใจที่ตั้งไว้ชอบแล้วในท้ายที่สุด ย่อมจะนำความสุขมาให้ อาทิตย์หน้ารายการแทนคุณแผ่นดินยังคงมีเรื่องราวและแรงบันดาลใจของการทำความดีมานำเสนออีกเช่นเคยสำหรับวันนี้สวัสดีครับ